เราบอกเลิกแฟนก่อนมาที่นี่ 7 วัน <laughs> บ้าจริงกู สวัสดี Roam Maldives Alone ถ้าขึ้นชื่อว่ามาลดีฟมันควรจะมาเป็นคู่ปะ แล้วคือมันต้องมาสวีทกันปะแล้วคือกูมาคนเดียว แต่ทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่า seaplane ticket อยู่ในมือกูแล้ว กูยื่นให้อดัมไป แล้วกูก็เดินตามมัน เดินตามมัน นี่คือ seaplane ลำที่กูจะต้องขึ้นไป ขึ้นไปข้างบนวิวสวยมาก ลงมาน้ำทะเลก็ใสโคตรโคตร อ้าวพอลี่จะพาพี่ไปไหนอ่ะโอ้ นี่ไง บ้านผม เปิดเข้าไปทุกอย่างแม่ง all inclusive มีเตียงหนึ่งเตียงแต่แบบนอนได้2คน แต่กูไปคนเดียว กูไม่รู้ต้องทำไง กูก็เลยแบบเศร้าใจยอมใจตัวเอง แต่คือเนี่ยข้างหลังเป็นระเบียงใสมาก แล้วเราก็แกล้งทำเป็นว่าเราสนุกมาก ก็แดกเหล้าทั้งวันเดินไปหาดทรายไปดื่มค็อกเทลที่บาร์แล้วก็จิบ แล้วก็เขาก็สวีทกัน กูก็ได้แต่ดูเขาแล้วกูก็แดกค็อกเทล แล้วก็ดื่มไวน์ แล้วก็ดื่มไวน์แล้วก็แดก แดก แดก กิน แดก ดื่ม กิน แดก ดื่ม แล้วก็บ้าอยู่คนเดียวในห้องทั้งวันน่ะ ปวดฉี่ก็ฉี่อยู่แม่งอย่างเงี้ย ก็ไม่แล้วไงอ่ะ มาดีผมว่ามันสวยดีนะ แต่ มันไม่ควรมาคนเดียวเว้ยที่นี่มันเป็นเมืองสวรรค์ เป็นเมืองสวรรค์จริง มันควรจะมาเป็นคู่ แต่ทำไงได้ล่ะ มาคนเดียวแล้วเราก็ ซึมซับบรรยากาศแบบนี้คนเดียวไปแล้วกัน ชีวิตแม่งเศร้า เดี๋ยวมาดูวันพรุ่งนี้ว่ามันจะเป็นยังไง แต่วันนี้เราสนุกมากเลย